ขึ้นภูทับเบิก หมอกหนามากเลย หมอก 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 ขึ้นภูทับเบิก ที่ภูทับเบิก โอ้ย หมอกเยอะ ว้าว โอ้ย หมอกเยอะ
มีตากล้องอะไร อ่าน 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 พี่นุ้ย เพจอะไร เปิดกระจก
เปิดกระจกแล้ว เปิดกระจกแล้ว
อะไรเนี่ย
เพจถ่าย ยังนะ บาเบียร์สตอรี่ เบียร์สตอรี่
ข้าจะเหลียว
โอ้ โอ้ หมอกหนามาก หมอกหนามากเลย โอ้ย ตรงนี้มืดเลย
อ่านต่อ อ่านมา
อีหลีเหรอ เข้าใจ
แต่ไม่ใช่ต่องสีญาติหรือเปล่า
เออ
อยากจะดีมาก
เออ มองอะไรไม่เห็นเลยนู้ หมอกหนามากเลย คือจั่งฝนตกกันเหรอ มันหมอกหลายๆ เนาะ หมอกมันหลายจนว่าคือฝนตกเลย